ทุกคนคะนี่คือน้ำตบตัวเด่นตัวดังนะคะ ตัวเด่นตัวดังในขณะนี้นะคะดิฉันไปกดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้เขาส่งจริงส่งจังส่งเร็วมากทุกคน แล้วเรามาลองกันนะคะว่ามันจะใช้ดีแค่ไหนแต่ นี่เลยทุกคน แพ็กเกจมาอย่างดีแพ็คมาอย่างดีนะคะแพ็คมาอย่างดีเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ นี่เราแกะเราเริ่มแกะแล้วแหละเราเห่อเนาะเราก็แกะไปได้ครึ่งทางเราคิดได้ว่า อุ๊ยอัดคลิปสักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่มาแกะนี่ มันห่อมาอย่างนี้เลยห่อมาอย่างนี้เลยห่อมาอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนนี่ อ่าหมุนให้ดูนะ หมุนให้ทุกคนดูนะคะ หมุนให้ทุกคนดูนะคะว่ามายังไงนะคะ แล้วเราก็มาแกะเลยนะคะ มาแกะให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะทุกคน โอ้โห สวยงาม แพ็กเกจสวยงามนะคะ ขวดสวยงามมากนะคะ แพ็กเกจสวยงามมากค่ะทุกคน นี่เลย ใครสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ แม่ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้อยตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจก็ไปกดเอาที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ใครสนใจน้ำตบนะคะทุกคน อยากหน้าใสไม่สะดวกแก่เหมือนแม่ก็ไปกดเอาเด้อสาว